ตามกันต่อค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้น้องลิซ่ามาลง ไอ จี Story นะคะ ไม่รู้ว่ากัดแขนใครอยู่ ซึ่งแม่แม่แฟนคลับก็มี choice ให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ แต่ว่ามีแต่ชื่อของพี่เคนทาโร่เป็นอันดับหมายเลขหนึ่งที่กำลังสงสัยกันอยู่ว่านั่นคือแขนพี่เคนทาโร่หรือไม่ค่ะสืบเนื่องจากน้องลิซ่าไปญี่ปุ่นก็บ่อยนะคะ แล้วก็พี่เคนทาโร่ก็มา support น้องลิซ่าที่งานคอนเสิร์ตที่โซลเกาหลีใต้ด้วย มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ Dream เนี่ยนักแต่งเพลงเนี่ยก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเองนะมันก็เหมาะมากๆเลยนะจ๊ะถ้าจะได้หนุ่มญี่ปุ่นมาเล่นเพลง Dream ค่ะ แล้วทำไมถึงสงสัยกันว่าต้องเป็นเพลง Dream ล่ะ ก็เพราะว่าน้องลิซ่ามีการประกอบเพลงนะคะ ด้วยเพลง Dream ถึง สอง ครั้งตั้งแต่รถที่น้องลิซ่า Ford Mustang นะคะ ที่น้องลิซ่ามาลงก่อนหน้านี้ค่ะทุกคน แล้วก็ล่าสุดมาลงรูปภาพกัดแขนผู้บ่าวทางไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะเลยล่าสุดค่ะกับค่าย LLOUD มาตอกย้ำความเป็น Dream เข้าไปอีกค่ะ นั่นก็คือเป็นลุคของเต้าลิศอยู่บนเตียงนอน เตียงนอนนี่ก็คือเป็นสีเดียวกันกับที่น้องลิซ่าเนี่ยมาลงก่อนหน้านี้เลยค่ะ แล้วก็ลูกสาวอยู่ในชุดสีขาวเซ็กซี่มากอุ๊ยงานนี้นะจ๊ะแม่แม่ Dream is coming soon แน่นอนค่ะ แม้ว่าแคปชั่นของทางค่าย LLOUD ไม่ได้มีเขียนแคปชั่นอะไรนะคะ ก็จะมีแค่อีโมจิเหมือนกับเป็นก้อนเมฆนะคะ เป็นรูปดาวและก็รูปหัวใจเท่านั้นค่ะ แต่ก็สามารถเข้าใจได้ว่าเพลง Dream is coming soon จ้า แล้วก็ทางค่าย LLOUD ก็ยังใส่เพลง Dream เข้ามาอีกหนึ่งค่ะทุกคน ดังนั้นเพลง Dream กำลังจะมานะจ๊ะ แต่ว่าปริศนาผู้บ่าวใน เอ็ม วี เนี่ยก็ต้องจับตามองกันค่ะว่านั่นคือแขนใคร ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะแม่ๆ อย่างไรก็ฝาก engage ให้กับ ไอ จี Story น้องลิซ่าด้วยนะคะ แล้วก็ ไอ จี ของค่ายรวมถึงที่ Twitter ของค่ายกันด้วยค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.